สวัสดีสุขสันต์วันเสาร์นะจ๊ะทำอะไรกันอยู่ มีสำลักด้วย วันเสาร์สุขสันต์วันเสาร์จ้า วันพักผ่อน ออกมานั่งกินกาแฟนะคะไถโซเชียล เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำงานนะคะ วันนี้ก็เลยออกมาพักผ่อนแล้วก็ออกมาซื้อยาทาเล็บทาสีเล็บใหม่ เขาบอกสีแดงจะทรงพลัง เขาบอกว่าช่วงนี้ให้ทาปากแดง ให้ทาเล็บสีแดง ก็เลยลองดู เขาบอกว่ามันจะปัง มันจะเฮง มันจะเสน่ห์ ดี ฉันก็เลยแบบ อยากรวยอยากปังก็ปากแดงเล็บแดง
หนาว
เดี๋ยวน้องไปเอาช้อนส้อมให้ก่อน ทำไมเจ็บขาเหรอ
หนาว
หนาวจริง ทำไมวะ เราไลฟ์สดอยู่ อ่ะเธอถือแป๊บนึงเดี๋ยวฉันไปเอาค่ะ โทษทีมาแล้วครับไก่มาแล้วจ้าข้าวมาแล้ว ขอบคุณนะคะ เอาเธอเอาอันไหนจ้า ขอบคุณมากค่ะ
เนี่ย
กินข้าวกันดีกว่านะจ๊ะ นี่ฉันกินแล้วนะเธอเอาช้อนส้อมมาดิ วันนี้กินเป็นอันนี้จ้ะไก่ chestergrill ดีนะไก่ไม่หล่น กูก็ยกซะ กินข้าวกินข้าว ใครมาแล้วกดหัวใจให้หน่อยสิ กดหัวใจรัวๆๆๆอาจจะไม่พูดเยอะนะ วันนี้จะขอตั้งหน้าตั้งตากิน ตอนนี้ก็ซอสก็แยกมา
150
กินแล้วนะ หิว
เมื่อวานกินมะม่วงเสียวฟัน
เก่งมากกินมะม่วงแล้วเสียวฟันวะ ฝากเคาะหัวใจให้หน่อย เคาะหัวใจ พรุ่งนี้ มีร้องเพลงที่อะไรนะนครนายกเหรอหรือปทุม
ปทุม
ปทุมใช่ไหม No help ชอบ
เราจะไปซื้อไอ้ กุ้ยช่ายทอด
อืม
เราจะไปซื้อกุ้ยช่ายทอด Mister Potato อะ Potato Corner
อ๋อมันเป็นเมนูใหม่
เออคนเยอะทุกวัน
อืม
ร้านคนเยอะหน่อย
เหมือนแบรนด์เขาเอาไปขายเมืองนอกเลยนะใช่ไหม เออเจ้าคอนเนอร์
ชอบมาจากเมืองนอกไหมอ่ะ
อ๋อเหรอ ทำไมรู้สึกเหมือนของเขาเอาไปขายเมืองนอก
ใครกินแล้วมั่งอร่อยไหม
หืม Potato Corner อร่อยทำเป็นไฟอร่อยแล้วก็ไอ้สังขยาก็อร่อย
ไม่กุ้ยช่ายทอดแล้วใครกินแล้วบ้าง
ไม่ใช่ว่าแจ๊ง เมนูมันเพิ่งเยอะ
ไม่ถามว่าดิมีใครกินแล้วมั้ง
ไม่มี มีใครเคยกินไหม พี่ไอฝากถาม สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นกดหัวใจให้ด้วยโอ้ยแปมคิดถึงแปมจังเลย สบายดีสบายดี ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า แปมกดหัวใจให้แป๊บเดียวขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะพี่มน ใครกดหัวใจให้ขอบพระคุณมากๆค่ะ ไม่ได้ชวนคุยเลยกินอย่างเดียว <laughs> คิดถึงทุกคนนะคะ ขอบคุณที่มาติดตามด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำงานแล้ว ที่เห็นเล่น TikTok เล่นยิมนี้ก็มีงานการทำนะจ๊ะพรุ่งนี้ก็มีคอนเสิร์ตอยู่ พรุ่งนี้มีงานที่ ปทุมธานีนะคะ พรุ่งนี้แดนสี่เหรอหรือว่า พรุ่งนี้แดนสี่ โอ้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบด้วยภารกิจสำเร็จเลยขอบคุณนะคะ พรุ่งนี้เป็นงานกีฬาแน่เลย กินอะไรใช่ไหมคะกิน chestergrill ค่ะเป็นไก่ย่าง ไก่ย่างแต่จะหมดแล้วอ่ะ คือไลฟ์สดเนี่ยไม่รู้ว่ามีใครมาดูบ้างแต่ว่าฮะ
สมตายเนี่ย สมตายเนี่ย
แต่ว่าก็คืออยากกินแล้วก็ ไลฟ์สดไปด้วย
เค็มกว่านี้
เห็นบางคนเขาแบบแต่เก็บแต่เห็นหลายคนแบบว่า ไม่ค่อยได้เข้ามาคุยมาดูแวบๆก็เลยไม่ได้ชวนใครคุยเลยกินอย่างเดียว เธอวันนี้ทำไมกรุงเทพมันหนาวจัง ฮักคือเการักคือกันด้วยจ้า รักเธอรักเธอแปมแปม มาอีกนะมาเที่ยวอีกนะ สวัสดีคุณหลังค่ะ ขอบคุณคุณหลังด้วยให้ของขวัญด้วยขอบคุณทุกคนนะคะฝากกดหัวใจได้ด้วยนะให้ด้วยนะ น้องเอามากินกับซอสพริกซอสมะเขือเทศพี่ไอรสชาติก็จะดีขึ้นมันก็จะลดความเค็มลงไปได้หน่อย พี่เอาน้ำจิ้มนี่ไหมมันจะแบบเปรี้ยวๆหวานๆน้องเอาซอสพริกผสมกับ ซอสมะเขือเทศ มันก็จะตัดความเค็มได้นิดหนึ่ง สวัสดีค่ะมาเร็วมากินข้าวกัน ใช่ ก็สั่งเป็นไก่เผ็ดเชสเตอร์นะคะ ไก่เผ็ดเชสเตอร์ สาขาหนึ่งที่เราว่ารสชาติอร่อยก็คือสาขาเดอะมอลล์บางกะปิ รสแบบพอดีนะกลมกล่อม อันนี้เขาทำจานใหม่เนาะเมื่อก่อนจานเชสเตอร์ไม่ใช่อย่างนี้นะ จานจะเล็กๆปะ
ทำไม่ได้
ต้องกินไก่ spicy ถึงอร่อยเผ็ดถึงใจเนี่ยค่ะอันนี้เป็นไก่แบบไก่เผ็ดเชสเตอร์
จริงเหรอ
ก็คือ spicy แหละเนาะใช่ใช่ใช่อันนี้ค่ะอร่อยชอบ แบมไม่ไปเที่ยวไหนเหรอวันนี้ทำงานไหมเนี่ย พี่มนต์ฝนตกไหมหาดใหญ่ฝนตกไหมคะ วันก่อนฝนตก2-3 วันเนาะที่สงขลามีเห็นแม่บอกนะ คนก็ทยอยเริ่มป่วยนะกรุงเทพก็เหมือนกันเพราะว่าเดี๋ยวกลางคืนอากาศเย็นบางวันอากาศร้อนเธอ คนก็เริ่มป่วยแล้วรอบรอบตัวนะก็ระวังสุขภาพด้วยนะจ๊ะ อ๋อพี่มนต์อยู่ นครปฐมอ๋อแต่ว่าเป็นพี่มนต์หาดใหญ่ โอ้ยทำงาน ดี คนทำงานมีงานทำคือคนขยันรับทรัพย์เท่านั้น <laughs> เดี๋ยวเราก็ทำงานพรุ่งนี้เธอนี่ แปมต้องทาเล็บสีแดงเด้อ จะได้เสริมเงิน เสริมเสน่ห์พลังสีแดงเจ้าต้องทาปากแดงแล้วก็ทาเล็บแดง เจ้าจะได้มีเงินและทิปเยอะๆ หาดใหญ่ฝนตกค่ะทั้งลมทั้งฝนแต่ตอนนี้ไม่ตกแล้วโอเคเลย ระวังสุขภาพนะคะเพราะว่าเห็นคนรอบตัวเนี่ย เหมือนที่บ้านกล้วยเนี่ยน้องสาวติดหลานไปโรงเรียนก็ติดไข้มาเป็นวงเป็นหวัดกันเนาะที่นี่เป็นกันทั้งบ้าน พ่อกับแม่ <laughs> พ่อกับแม่ก็ทำท่าอยู่กัน อ๋ออยู่บ้านไร่แค่ๆกันแหละกับทุ่งลุง อืม แต่ว่าพี่มาอยู่ปักหลักอยู่ที่นครปฐมแล้วเนาะ นครปฐมนี่ เมื่อก่อนไปบ่อยนะคะ ชอบไปกินของที่หน้าองค์พระ ไปกินบัวลอยแต้จิ๋วมันจะเป็นแบบว่าบัวลอยในน้ำลำไยเต้าทึ่งเต้าห้วยอะเต้าทึ่งเออแต่ว่ามันมีแป้งแบนๆอยู่ในนั้นใส่น้ำลำไยใส่แบบถั่วแดงใส่อะไรพวกนี้ฉันชอบกินอร่อย แล้วก็ถ้าแล้วก็ที่ดังนะก็จะมีแบบ อะไรกุ้งอบภูเขาไฟอะไรร้านดังๆแล้วก็ ในเมืองก็จะมีข้าวหมูแดงที่กล้วยชอบไปกินนะคะ เดี๋ยวนี้ร้านไม่เยอะเห็นเขาเดี๋ยวทำรีวิวมีเบเกอรี่เยอะเหมือนกันก็ไม่ได้ไปนานแล้วใช่ค่ะเป็นหวัดกันทั้งบ้านเลยอากาศหนาวมากฮะแลระวังสุขภาพนะคะคุณธิติกา หายๆไวๆนะ บ้านเราคือพอฝนตกทุกวันมันเป็นพนันนะคะอากาศมันชื้นเนาะ สวัสดีครับคุณกล้วยสวัสดีค่ะคุณอีท ของร้อยเพที่องค์พระนะคะ นั่นแหละคิดถึงแล้วไม่ได้ไปนานละค่ะหลายปีแล้วมาก่อนแบบ มีคอนเสิร์ตอะไรพวกนี้ก็ยังไปเที่ยวอยู่มั่ง นี่พอหลังโควิดก็ยอมรับนะคะว่าไม่ได้ไปเที่ยวส่วนตัวหรือทำงานก็ไม่ค่อยได้ไปไหนครับอาศัยว่ามาห้าง มีอยู่ช่วงนึงก็คือมาห้างถ้าทุกคนเห็นเราไลฟ์สดเนาะแมสก็ไม่ค่อยใส่แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วตอนนี้คือ เหมือนคนรับมาเป็นโรคกันเยอะแล้วก็ฝุ่นมันมากนะคะต้องใส่แมสนะคะ อันนี้เราซ้อนแล้วนะกินอีกไหม ต้องระวังสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะ
เค็มป่ะ
แล้วก็เดือนตอนเช้าใช่ไหมทำงานที่นครนายกแล้วก็เดี๋ยวต้นเดือนมีถ่ายราย
ปทุม
ปทุม I'm so sorry แล้วก็เดี๋ยวต่อเช้านะเธอ เอ้ยวันที่4 กุมภานะคะท้ายรายการของไทย PBS นะคะเดี๋ยวค่อยฝากทุกคนติดตามด้วย สวัสดีค่ะเดี๋ยวมีถ่ายรายการของไทย PBS นะคะไว้ออนแอร์วันไหนค่อยมาบอกนะ เห็นพันนี้ออกกำลังกายทุกวันทำงานทำการอยู่นะเจ้าภาพจ้างได้นะคะใครงานบวชอะไร บวชอะไรจ๊ะ งานบวชไม่มี แล้วก็เนี่ยซื้อดอกไม้ไว้ไหว้พระคืนนี้นะคะเดี๋ยวไหว้พระคืนนี้สวดมนต์ ให้มีแต่สิ่งดีๆขอบคุณพรดีๆของแปมค่ะ ให้แปมเฮงๆรวยๆปังๆเช่นกันค่ะขอบพระคุณมากๆเลยวันนี้กินเส้นไวจัง <laughs> คุยหน่อยแหละ ทุกที่งานเข้าเยอะๆสาธุเงินเข้าเยอะๆด้วยเก้าอี้ไม่ต้องนั่งก็ได้ค่ะเพราะว่าความน่ารักยืนนึกไอ้ <laughs> ชอบเมนนี้ ฉันนะ ที่เห็นฉันที่ว่ากินช้าทุกทีอ่ะไม่ใช่ว่าแบบว่าพี่นิดแบบว่าละเมียดละไมเป็นคนสะอาดเป็นคนกินอะไรคือฉันกินมูมามเหมือนกินชายอ่ะฉันก็จะมูมามนิดนึงแต่ว่าคือว่าทุกที่ฉันจะโมกับโบเธอเยอะก็เลยกินเซ็ตชาแต่ว่าวันนี้กินเร็วเดิมๆไม่คนกินเร็วมากกิน <laughs> คือกินเร็วอ่ะ
ถูกปะไม่จะปิดร้าน
โอเคนี่ตอนนี้ห้างเริ่มทยอยปิดแล้วไงเดี๋ยวเราป้านแล้วนะไปเตรียมตัวไปเตรียมของก่อน
ไปดูหนัง
ดูหนังเหลืองไรลาว
บ้านผีเอียงวะ
อะไรลาวเส้นป่าไดลาวกูดึกลาว
คือเรื่อง พรุ่งนี้6 โมงเย็นนู่นหน้าก็ไม่ได้แต่งเอง6 โมงเย็น
ไม่เราก็ต้องเตรียมของอยู่ดี ทุกคนจ๋าฉันไปก่อนนะ ไปดูหนังแล้ว รักษาสุขภาพนะจ๊ะ อากาศเย็นๆหนาวๆร้อนๆบางที่ พี่ตักโซสวัสดีค่ะโอ้ยสวัสดีค่ะพรุ่งนี้เจอกัน เอ้ยหนูเพิ่งรู้ ว่ามีพี่ตักด้วยพรุ่งนี้เจอกันค่ะ คิดถึงคิดถึง <laughs> พรุ่งนี้เจอกันนะคะนี่ไงนี่ไงมีพี่ตักโซ กับ เป็นพี่แดนสุดแซ่บนะคะมาแล้วเห็นไหมยืนหนึ่งแล้วเห็นไหม แดนเราต้องสวยต้องแซ่บเห็นไหม ขอบคุณทุกคนค่ะพรุ่งนี้เจอกันนะคะพี่ตักโซ หนีไปดูหนังแล้วนะ บ๊ายบายลงไลฟ์แล้วนะคะทุกคนใครมาดูไลฟ์ใครมาคอมเมนต์ <laughs> ยืนคนเดียว <laughs> เอ้ย ใคร ขอให้ร่ำร่ำรวยรวยใครมาดูขอให้ร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปังทุกคนเลยนะคะ บ๊ายบาย <laughs> แซว